พี่มีเรื่องจะเล่าให้ฟังเข้าประเด็นเรื่องสยองขวัญอะไรกัน เรื่องสยองขวัญในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องสยองขวัญที่อ่ามีผู้ชายคนหนึ่งปกติแล้วเนี่ยทุกๆวันศุกร์เนี่ย เขาจะกลับบ้าน คือมันจะเป็นโรงเรียน <clears throat> มันอยู่ไกลบ้านอ่ะ ก็ต้องนอนหอใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
แต่วันศุกร์เนี่ยมันมีตลาดเขาเขาเป็นซึ่งเขาเป็นนักเรียนใหม่อยากเข้ามาเรียนได้ประมาณสองสามอาทิตย์ เขาก็ไม่ค่อยแวะไปตลาดนะเท่าไหร่เพิ่งรู้จักอ่ะพอเรียนได้สามอาทิตย์ก็เพิ่งได้เดินไปตลาดนั้นครั้งแรก วันนั้นเป็นวันศุกร์ตอนช่วงรู้สึกว่าจะเป็นช่วงค่ำๆเลย ช่วงกลางวันเขาไม่ไปเพราะว่าเขานั่งเล่นเกมอยู่
อืม
แล้วทีเนี้ยพ่อแม่ยังไม่มารับสักทีปกติเขาจะมารับ เร็วน้องคนนี้ก็เลยไม่มีอะไรทำก็เลยอยากจะเดินไป เดินเล่นตลาดสักหน่อย
อืม
ก็เหมือนกับโรงเรียนเฉลิมที่อยู่ใกล้ๆตลาดนั่นแหละ
อ๋อ
คล้ายๆกันแบบนั้นเลย
ผมกำลังนึกภาพในหัวให้เป็นอย่างนั้นอยู่
อ๋อ ก็เลยเดินไป แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้น ก็เลยเดินมันมันมันค่ำๆนั่นแหละ
รอ
เกือบทุ่มหนึ่ง แล้วทีนี้เนี่ย <clears throat> มันเป็นทุ่มหนึ่งแล้วอ่ะเขาไม่มีอะไรทำตอนนั้นแบตมันคือเล่นเกมไปสองชั่วโมงอ่ะแบตมันก็หมด
อืม
ก็เลยแบบ
โอ้โหสองชั่วโมงเลยนะ
อืม ก็เลยแบบแวะไปเดินตลาดสักหน่อยคือเล่นตั้งแต่ห้าโมงเกือบทุ่มหนึ่งแล้ว เกือบสองชั่วโมง เนี่ย <clears throat> เขาก็กลับกันหมดแล้วอ่ะตลาดเขาก็เริ่มทยอยขับรถขนของกลับรถกันหมดแล้ว
เออ
แล้วมันจะมีมันมีร้านค้าร้านหนึ่งร้านค้าร้านหนึ่งที่แบบว่ายังไม่กลับ แต่กำลังจะกลับ เป็นร้านค้าที่แบบ มันดูเก่ามากอะปั้นเป็นไฟที่แบบ
สลัวป่ะ
ไม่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 สลัว แต่มันเป็นไฟแบบ อะไรที่มันเก่าๆอ่ะปั้น มันแบบมองแล้วมันมองแล้วมันไม่ใช่ปัจจุบัน
อ๋อ
พอเขา เขาเดินไป ก็แบบคิดคิดว่าแบบเสียเสียเที่ยวมากเลยแบบ กลับไปนอนดีกว่าก็ แต่ว่าเออไหนๆก็มาแล้วเดินไปดูสักหน่อยว่าเขาขายอะไร ซึ่งเดินไปขายเขา เขาขายเหมือนเป็นเป็นห่ออะไรสักอย่างนึงที่เป็นห่อด้วยใบตอง
อืมขนมเปล่า
เขาดู แต่เขาดูแต่ห่อมันอะแต่เขาไม่ได้แบบบอกให้แม่ค้าแกะแต่เขามาดูเฉยๆก็แบบเหมือน feel อยากเดินตลาดเฉยๆอะไรประมาณนี้ก็เลยคิดว่า ก็คงไม่อยากจะซื้ออะไรสักเท่าไหร่ก็เลยแบบ เดินมาแม่ค้าก็เรียกแบบน้องๆเอ้ยหนูหนู อุดหนุนอุดหนุนป้าหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งเด็กคนนี้ก็แบบที่จริงก็ว่าจะไม่ซื้อแล้ว แต่เขาเรียกให้ซื้อก็เลย ซื้อกลับบ้านไปห่อนึงเป็นการอุดหนุนอะไรประมาณนี้แล้วทีนี้ก็พอกลับหอสักประมาณสามสิบนาทีพ่อแม่ก็
อ๋อ มา
ครอบครัวก็มารับแล้ว ก็กลับบ้านไป แล้วพอกลับไปถึงบ้านก็ลืมแล้วว่าวางห่อนั้นไว้ที่ไหน ก็คือหาห่อนั้นไม่เจอแล้ว เหมือนไปอุดหนุนเขาฟรีๆแต่ไม่ได้กินน่ะ
อดแดก
แต่จริงๆก็ไม่รู้เลยว่าข้างในมันคืออะไรด้วยนะเพราะว่ายังไม่ได้เปิดเออยังไม่ได้เปิดดูด้วยซ้ำอ่ะ
ยังไม่ทันแกะด้วยซ้ำ
<laughs> คือด้วยความที่ด้วยความที่กลับบ้านไปโทรศัพท์น้องเขาเป็นแบบว่า
โทรศัพท์เก่าๆไหมหรือว่าไง
มันก็มันก็ไม่ได้กลับแต่ว่าเป็นเครื่องที่ชาร์จขึ้นช้ามาก
โอ้โห
เขาก็เลย
เอออันนี้เข้าใจ
อ่านหนังสือสอบอ่านหนังสือสอบบนบนเตียงประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มคือเขาอาบน้ำแล้วนะแล้วทีเนี้ยอ่านไปสักประมาณหนึ่งเขารู้สึกว่าเขาง่วงแล้วเขาก็ฟุบหลับไปโดยไม่รู้ตัวทีนี้ก็ฝันทีเนี้ยฝันเห็นตลาดช่วงกลางวันแล้ว รถที่เห็นน่ะไม่เหมือนสมัยที่เราอยู่ไว้ป่ะ
โบราณนั่น
และอ่าถนนเป็นลูกรัง
อ้าว
ทีเนี้ยเขาฝันว่าเขาอ่ะกำลังเดินเข้าไปในตลาดแต่ยังไม่ทันได้เดินเข้าไปตลาดจู่ๆเขาแบบ
อืม
มีเสียงแบบ บีบแตรจากรถบรรทุกอ่ะ
ปีบ
บีบีบยาวมาเลยแล้วแบบไม่มีท่าทีว่าจะเบรกจะหาเหวอะไรทั้งนั้นเลยนะ ก็เหมือนกับว่าแบบก็ยืนดูอ่ะแบบความรู้สึกในฝันก็คือแบบเฮ้ยเชี่ยน่ากลัวจังเลยก็แบบ ก็ได้แค่ยืนดูแล้วก็แอบหลังต้นไม้แต่ทีเนี้ยรถบรรทุกอ่ะ เขาไม่มีเบรก เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่า ไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันเป็นตลาดแล้วมันเป็นแบบมันเป็นสามแยกอะแล้วตรงตรงตรงเนี้ย ขับมาตรงเนี้ยแล้วข้างหน้านี่เป็นตลาด ขับมา ด้วยความเร็ว ข้างหน้านี่มีคนเยอะมากเลยนะแล้วคือเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไง เขาก็เลยพยายามหักลงข้างทางแล้วหักไปทางขวาแล้วไอ้น้องคนเนี้ย ก็ฝันว่ารถบรรทุกคันเนี้ย วิ่ง เข้าไปชน กับคนคนหนึ่ง
โอ้ shit
อยู่ตรงนั้นแบบจังๆเลยนะ
ตายโหงเลย
จังๆเลยแบบ ชนต่อหน้าต่อตาเลย และแบบเป็นการตายที่สยองขวัญเลยนะ ตายสยองขวัญเลยนะคือแบบไม่ได้โดนไม่ได้โดนชนกระเด็นอะไรเงี้ยคือโดนของทับแล้วก็โดนรถเหยียบไปเลยนะ
สภาพ อ้า
โอ้แบบ
นึกภาพดิพี่
อ่า ในฝันน่ะเขาก็เลยแบบตกใจ เหตุการณ์แต่ภาพในภาพในฝันน่ะมันไม่เหมือนภาพความเป็นจริงคือไม่ได้วิ่ง
อ่า
จู่ๆเขาเหมือนวาร์ปไปยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
โอ้ shit
แล้วเขาเห็นว่าคนที่ตายเนี่ย ร่างกายขาดครึ่ง หัว หมุนกลับ แล้วซึ่งไอ้ใบหน้าคนนั้นเนี่ย
อืม เออ
ก็คือคนที่ขายของให้เขา
หน้า
ขายของให้ไอ้หมอนี่แหละ
หน้าหล่อเลย <laughs> หน้าหล่อเลย
เออแบบแบบตาเหลือกกับมันแต่ทีนี้เขาก็แบบกลัว
อืม
ด้วยความที่แบบเขากลัวเขาก็เลยวิ่งหนี วิ่งหนีแล้ว
เป็นผมก็วิ่งอ่ะ
วิ่งหนีแล้วแบบในฝันนะ
อืม
วิ่งหนีแล้วสองข้างทางมันเริ่มมืดเริ่มมืดปั้น
โอ้โห
เริ่มมืดเริ่มมืดเรื่อยๆมีเสียงตามหลังมา ไอ้หนู
ว่าไง
ซื้อของป้าไหม
มึงยังจะมาขายกูอีกกี่สัตว์
แล้วหันไปดูอ่ะครึ่งตัวหันหลังให้แล้วหน้าหันไปหาแล้วก็วิ่งตามมัน
โอ
ไอ้เหี้ยมันโคตรสยองขวัญน่ะ
้
แล้วคือแล้วเขาสะดุ้งตื่นเลยนะแต่สะดุ้งตื่นตื่นตื่นอยู่โรงพยาบาล พ่อแม่ก็แบบเป็นไรลูกเป็นไรเป็นไรเป็นไรอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าไอ้เด็กคนเนี้ยแบบ ช็อกแล้วมันตกเตียง มันมันมันชอบแบบเหมือนวิ่งหนีแล้วตกเตียงอะไรประมาณนี้ปั้น
โอ้โห
อ่าแต่ความรู้สึกแบบความรู้สึกเขาแป๊บเดียวนะความรู้สึกเขาแป๊บเดียวแล้วก็ไปโผล่ไปโผล่โรงพยาบาล
อ่าเข้าใจไอ้ตรงนี้เข้าใจได้อืม
แต่จริงก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากแบบเหมือนอาการคนช็อกคนช็อก
อืม
ประมาณเนี้ย จู่ๆโผล่โรงพยาบาลนี่คือแบบ
อันนี้เฮียนะ
เออเป็นอะไรที่แบบ ก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์อะไรมันเกิดขึ้นก่อนประมาณนี้ นั่นก็เป็นเรื่องเล่า <coughs> เรื่องแรกที่จะมาเล่าให้ฟัง